สวัสดีครับทุกท่านครับพบกับผมเช่นเคย เสี่ยหนึ่ง เรสซิ่งครับผม สำหรับวันนี้ผมมี พระออกใหม่นะครับพระใหม่นะครับ มาให้ ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ สำหรับคลิปนี้วันนี้นะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ ให้รวยๆทุกท่านครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ครับสำหรับท่านไหนนะครับสนใจในเรื่องของวัตถุมงคลหลวงพ่อไฉนนะครับติดต่อสอบถามผมเข้ามาได้นะครับผมอยากได้รุ่นไหนนะครับเหรียญไหนนะครับวันนี้ผมจะเอามาเปิดแบ่งนะครับเป็นบางส่วนนะครับให้ท่านได้ดูนะครับอ่ะผมเริ่มต้นจากผ้ายันก่อนนะครับ ผ้ายันนาคาล้ำลึกนะครับนี่นะครับผ้ายันนาคาล้ำลึกขนาด A4 แล้วก็ขนาด60 คูณ 40 ก็มีนะครับมีแผ่นเล็กแผ่นใหญ่นะครับผ้ายันนะครับมี2สีนะครับสีแดงและก็สีเขียวนะครับเอาไปติดร้านค้าค้าขายนะครับใครที่มีร้านค้านะครับเอาไปติดร้านค้าดีนักแลนะครับหรือว่าเอาไปติด ที่บ้านนะครับตัวนี้ดีมากเลยนะครับเรียกทรัพย์นะครับเป็น เรียกทรัพย์ดีนะครับหรือว่าใครอยากได้ก็ติดต่อเข้ามาผืนเล็กผืนใหญ่มีหมดนะครับผม แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็น สมิงพยนต์นะครับตัวนี้สมิงพยนต์ สมิงพยนต์ตัวนี้นะครับ ผมได้เอาไปใส่หลอดเรียบร้อยนะครับแล้วก็ด้านหลังมี option ให้เรียบร้อยนะครับนี่มีทั้งจีวรนะครับแล้วก็หนังนะครับนี่นะครับของแท้นะครับ ใส่ให้ด้วยเลยนะครับ นี่นะครับป้องกัน คุณไสยคุณคน คุณมนต์ของไม่ดีนะครับเข้าสู่ร่างกายนะครับเดินทางไปไหนเข้าป่าหรือเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับสำหรับ รุ่นนี้นะครับไม่ธรรมดานะครับเป็นที่เกรงขามนะครับหรือว่าใครสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับตัวนี้เป็นสมิงพยนต์เนื้อปอกนะครับตัวนี้เป็นเนื้อปอกนะครับนี่เป็นเนื้อปอกนะครับสวยๆนะครับ สวยๆนะครับนี่นะครับสวยๆนะครับของจริงจะสวยกว่าในกล้องนะครับในรูปนะครับนะครับผ่านไปนะครับสนใจก็ติดต่อเข้ามา 0637175454 นะครับ 0637175454 ID Line ก็เบอร์นี้นะครับผม หรือว่านะครับตัวนี้เป็นตู้นะครับเรียกเป็นตู้นะครับนี่นะครับตู้ใส่วัตถุมงคลนะครับเป็นตู้ใส่รูปหล่ออย่างนี้นะครับนี่นะครับเป็นตู้นะครับตู้ตัวนี้สามารถถอดได้นะครับหรือว่าเรามีพระนะครับมีพระนะครับเข้าไปนะครับนำมีรูปหล่อเข้าไปใส่ได้หรือว่ามีพระหลวงพ่อไฉนอยากเอาเข้าไปโชว์ใส่ด้านในเอาใส่ได้นะครับตัวนี้นะครับสวยๆนะครับสวยมากนะครับตู้ตัวนี้นะครับเฉพาะตู้นะครับเฉพาะตู้เปล่าก็มีนะครับเฉพาะตู้เปล่าก็มีนะครับหรือว่า อยากได้ตู้พร้อมวัตถุมงคลนะครับอยากได้ตู้พร้อมวัตถุมงคลเป็นรุ่นใหม่นะครับรุ่นใหม่ล่าสุดก็มีนะครับนี่นะครับตู้พร้อมวัตถุมงคลจะเป็นรุ่นนี้นะครับรูปหล่อรุ่นแรกหลวงพ่อไฉนนี่นะครับรูปหล่อรุ่นแรกหลวงพ่อไฉน สวยๆนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับรูปหล่อสวยๆอ่ะผมให้ดูใกล้ๆนะครับนี่นะครับ สวยๆนะครับรุ่นแรกนะครับรูปหล่อรุ่นแรกนะครับสวยๆเลยนะครับนี่นะครับ สวยๆนะครับ อ่ะนี่นะครับ สวยๆนะครับ องค์นี้ผมเป็น แกนทองคำนะครับเป็นแกนทองคำนะครับรุ่นนี้นะครับเป็นแกนทองคำนะครับตัวนี้ราคาค่อนข้างที่จะสูงนิดนึงนะครับ นี่นะครับค่อนข้างที่จะสูงแต่ว่าเราก็จับต้องได้นะครับก็อยู่หลักพันนี่แหละนะครับนี่นะครับ นี่นะครับเฉพาะพระนะครับหรือว่าพร้อมตู้ก็ได้นะครับหรือว่านะครับมี2แบบมี2 option นะครับหรือว่าถ้าใครอยากได้ ตู้นะครับแต่เป็นเนื้อทองแดงนะครับเป็นเนื้อทองแดง นะครับหรือว่าเป็นเนื้อทองแดงอย่างนี้นะครับนี่นะครับ ตัวนี้ยังไม่เปิดนะครับยังไม่ได้แกะซีลนะครับยังเป็นซีลเดิมนะครับ หรือยังเป็นซีลเดิมแล้วก็เอาไปใส่ชุดนี้นะครับด้านในจะเป็นรูปหล่อแบบนี้นะครับหรือว่าใครได้ไปนะครับก็เอาไปใส่ได้เลยนะครับนี่นะครับในชุดนี้นะครับก็เอาไปใส่ของท่านเป็นเนื้อทองแดงนะครับเอาไปใส่ได้เลยนะครับชุดนี้นะครับ มีเหลือเพียง1ชุดสุดท้ายนะครับถ้าใครสนใจก็สั่งจองได้นะครับหรือว่า อยากได้ชุดนี้ก็ปิดได้เลยนะครับใคร มาก่อนได้ก่อนนะครับใครปิดก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับฉะนั้นใครสนใจนะครับก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับมีแค่นี้นะครับหรือว่าจะเป็นสมิงยางตันนะครับนี่นะครับสมิงเหรียญสมิงยางตันนะครับใครสนใจนะครับก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับหมดแล้วหมดเลยเหมือนกันนะครับนี่นะครับสมิงยางตันหมดแล้วหมดเลยนะครับลงยาดำพร้อมกล่องเลี่ยมกันน้ำสวยๆนะครับพร้อมกล่องเลี่ยมกันน้ำสวยๆนะครับตะกรุดวัดเก่านะครับตะกรุดเก่าออกวัดเก่านะครับนานมากนะครับออกตั้งแต่ปี5657เลยนะครับตะกรุดพระเอกนะครับหลวงพ่อไฉนสวยๆนะครับตะกรุดพระเอกหลวงพ่อไฉนสวยๆนะครับด้านในมีลายเซ็นด้วย นี่นะครับ ชื่อตะกรุดก็โอเคแล้วนะครับหรือว่าใครอยากได้นะครับก็ติดต่อสอบถามเข้ามาทุกรายการผมแถมจีวรให้นะครับผมแถมจีวรให้นะครับทุกรายการเลยนะครับผมจะแถมจีวรให้นะครับใครสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับผม ติดต่อสอบถามเข้ามาได้จะเอารายการไหนชอบรายการไหนนะครับหรือว่าจะเป็นเสือเฒ่านอนกินนะครับนี่ก็ยังอยู่นะครับเนื้อทองแดงผิวลุ้งสวยๆนะครับเสือเฒ่านอนกินนะครับสวยมากนะครับสำหรับเหรียญนี้เลข209 2096นะครับเลข2096นะครับนี่นะครับสวยๆนะครับใครสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณครับ